ถ้าออกกล้องแล้วนะ ก็อย่าลืมสิ่งนี้นะทุกคน นอกจากมองที่รูกล้องแล้วเนี่ย คุณจำเป็นต้องฝึกการจินตนาการด้วยนะว่าคุณกำลังคุยกับคนที่คุณรัก เพราะอะไรรู้ปะการที่คุณคุยกับกล้องเนี่ย บางครั้งคนเรามักจะเผลอเลย แล้วก็เกรงถูกไหม เกรงทำตัวไม่ถูกว่า เฮ้ย ฉันแบบพูดกับกล้องรัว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 ไปเลย โดยที่ลืมคิดไปว่า เฮ้ย คนที่เราคุยด้วยเนี่ย คือการที่เราจ้องเข้าไปรูกล้องเนี่ย ตาเรากำลังประสานกันกับคนที่คุยด้วยกับเรา ดังนั้นถ้าเกิดเราพูดรัวๆและไม่ได้นึกหรือจินตนาการภาพไม่ออกว่าเรากำลังคุยกับคนที่อยู่ในกล้องนี้เนี่ย มันจะทำให้ความรู้สึกของคุณกับเขาไม่ได้เชื่อมโยงกัน และคนที่เขาดูคุณเขาอาจจะเบื่อแล้วก็ออกไปก่อนได้นั่นเองนะครับ เอาไปใช้กันนะ จินตนาการให้เป็นว่าคุณกำลังคุยกับคนที่คุณรัก หรือใครก็ตามที่คุณสนิทนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้เลยนะ และถ้าเกิดชอบแนวคิดในการพัฒนาตัวเองนะ แล้วก็การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ก็ติดตาม krusamtv ได้เลยนะครับ วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะ บ๊ายบายนะ รักคุณครับ ไปแล้วเจอกัน บ๊ายบาย